คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีครับ กับสถานที่ที่ผมเองก็เคยมาครั้งแรกนะครับ แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับแขกรับเชิญอีกสองท่านนะครับ นี่เลย นี่ดูการเปิดตัวของเขานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บราเดอร์ต้นแล้วก็บราเดอร์ไอซ์นะครับนี่บราเดอร์ต้นนี่วันนี้วันนี้จะมาเป็นพิธีกรหรือแขกรับเชิญครับ
ครับผม วันนี้ก็คงจะมาเป็นแขกรับเชิญดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้เข้ามาที่ราชบุรีซึ่งเป็นสังฆมณฑลของผมนั่นเองนะครับก็ขอทำตัว่เป็นเจ้าภาพที่ดีในการนำชมละกันนะครับ
ครับ ใช
ว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
นะครับ แล้วก็นี่เลยนี่ประธานสามเณรใหญ่ราชบุรีนะครับใหญ่
นี่ใหญ่จริงๆ
ใหญ่เลยครับ
บราเดอร์ไอซ์นะครับ วันนี้ก็สองท่านก็มาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเจ้าของพื้นที่ละกันนะครับ
ใช่แล้ว
จะเป็นผู้เป็นไกด์นำทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ
อืม
วันนี้ก็จะมาแบบสบายๆเนาะ
สบายมากสบายเหมือนอากาศเลยฮะ
นะครับคือ
อากาศสบายมากวันนี้
สบายแม้กระทั่งไมค์ก็ไม่มีนะ <laughs> คือยอมรับคือมีก็อุตส่าห์มีไมค์ wireless นะครับแต่ก็ไม่ได้ติดไม้ติดมือมา
อ่าฮะ
แต่วันนี้ก็ถือว่ามาสดๆ มาดูความ อ่า สดใสมีธรรมชาติที่
ใช่
สวยสดงดงามจริงๆนะครับวันนี้ตกลงวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ครับ สด
บราเดอร์ต้น
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับไม่ได้ไอซ์
บ้านจิตภาวนา
อ่าเราอยู่กันที่บ้านจิตภาวนานะครับ
อ่าบ้านจิตภาวนา
ก็เป็นบ้านที่สร้างขึ้นโดยคณะภคินีผู้รับใช้ดวงอาทิตย์นิรมนต์นะครับ ก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกเราสามเณรหรือว่าใครก็ตามที่สนใจเนี่ยที่จะมาเข้าเงียบหรือว่าทำจิตภาวนาหรือแม้แต่สัมมนาก็สามารถมาใช้ที่นี่กันได้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราแหมเราฟังแต่ชื่อเนาะไอ้บ้านจิตภาวนามันจะดูแบบ เอ๊ะมันจะดูโบราณหรือมันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในนะครับเดี๋ยวไกด์ทั้งสองท่านของเราจะพาชมบ้านจิตภาวนาในโอกาสนี้ด้วยกันครับ
อืม
ตามไปเลยครับ
ไปกันเลย
อ่านะครับบราเดอร์ไอซ์ครับ ที่เนี่ย เอ่อดูแลโดยใครอะไรยังไงครับ
ครับสถานที่นี้นะครับบ้านจิตภาวนาครับ
ครับ
ก็นะครับเจ้าของนะครับก็เป็นคณะผู้รับใช้นะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
คณะผู้รับใช้ครับดวงไทยในเมืองของพระแม่มาลี
ครับ
นะครับซึ่งได้จัดการเปิดบ้านเข้าเงียบนี้ขึ้นนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพันจันทร์นะครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับผม
อืม
ผมครับก็
ใกล้ๆกับวัด อ่า มนบุญอักแนส
เนสชัปวาย
ชับผวายครับ
อา
นะครับผมครับเลยมานิดหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับนะครับอ่าบ้านหลังนี้อ่าสำหรับสถานที่นี้นะครับก็จะมีจำนวนอ่าห้องพักนะครับจำนวนอ่าเป็นห้องเดียวก่อนนะจำนวนสามสิบห้อง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เป็นอ่าอ่าห้องคู่
ทั้งคู่
ครับ
ครับ
อีกจำนวนสามห้องนะครับผมครับมีห้องนอนเล็กสำหรับ
อาครับ
สี่ถึงหก คนจำนวน
อืม
ต้องครับ
อีกสองห้องและมีห้องประชุมใหญ่อีกจำนวนหนึ่งห้องนะครับ
โอ้ ก็หลากหลายทีเดียวเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่
มีหลาย
ครับ
เลย
ไซซ์เลย ห้องเดี่ยว ห้องคู่
ใช่ครับจะมาพักเป็นเดี่ยวก็มีห้องรับรองจะมาเป็นห้องรวมกัน
ใช่
สี่ถึงหก คนก็มีห้องรับรองนะครับ
อืม
ครับ
ผมครับ
อาจจะเหมาะกับการจัดกิจกรรมหมู่คณะด้วย
นั่นแหละครับก็ไว้ ใช่เลยใช่ก็คือรองรับได้กิจกรรม
เนาะ
ครับ
ในหลากหลายรูปแบบนะถึงแม้ว่าบ้านจะชื่อว่าบ้านจิตภาวนาเนี่ยแต่ว่าถ้าคณะบางท่านคณะไหน
ครับ
สังฆมณฑลไหนอยากจะมาสัมมนาหรือว่ามามีกิจกรรมประชุมอะไรก็คิดว่าน่าจะได้
สัมมนาประชุม จัดอบรมอะไร
จะลง
ได
นะครับก็สามารถ
้อืม
ใช่ครับ
ติดต่อได้ บรรยากาศที่นี่นะอย่างที่เราบอกเนาะเราก็เข้ามาจนถึง อำเภอสวนผึ้งเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับมันนบุญอักแนสชัดประหวายบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับอยู่ติดกับเชิงเขาเล็กๆ
อ่าใช่ครับ
อืม
มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้ายาวๆที่เราเรียกว่าห้วยมหานั่นเองนะครับ
อ่าครับ ห้วยมหาใช่ครับ
อ๋อครับ
นั่นแหละครับที่นี่บางคนก็จะรู้จักในนามว่าบ้านจิตภาวนาห้วยมหาเหมือนกันนะ
ห้วยมหา
อาใช่ๆ
ครับผม ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่จะมาเข้าเงียบจะมาสำรวมจิตภาวนาหรือว่าต้องใช้สมาธิในการสัมมนาหรือว่าคิดทำอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่ก็คือเหมาะมากนะครับแต่ว่าการที่มาอยู่ที่นี่ก็มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนก็คงจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับก็คือการที่ที่เนี่ยจะมีสัญญาณของโทรศัพท์มือถือหรือว่าสัญญาณ
ครับ อืม
Wi-Fi เนี้ยน้อยไปสักนิดนึงแต่ว่าก็เป็นข้อดีนะครับพัฒนาเพราะว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่เอื้อเนาะในการที่จะทำให้เรา
อืม
มีสมาธิมากขึ้นหรือว่าอยู่ในช่วงบรรยากาศของการภาวนาอย่างดีนะครับผม
ใช่ครับ
แน่นอนครับการพบกับพระเจ้านะครับ
อืม
เราพบกับพระเจ้าในความเงียบ
อืมใช
ครับ
ฉะนั้นนะครับสถานที่นี้นะครับก็จะเอื้อประโยชน์กับพี่น้องในการที่จะพบพระเป็นเจ้าในความเงียบครับ
่ ครับ
ฉะนั้นด้วยสภาพแวดล้อมครับเอื้อให้พี่น้องนั้นได้มีเวลาอยู่กับพระเจ้านะครับหยุดชีวิตจากโลกภายนอกและมุ่งแสวงหาพระเจ้าในความเงียบครับ
อืม
อืมครับ
นะครับ อากาศก็ดีมากที่นี่นะครับตั้งแต่มาเนี่ยรู้รู้สึกได้เลยว่า
ใช่ ๆ
อ่าอากาศไม่ร้อนเลยนะครับผมอาจจะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมบรรยากาศก็ดีนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ อากาศเย็นสบายแบบน่าอยู่สวยงามมาก
ใช่แล้ว
ๆเลยนะครับที่นี่
อืม
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูบรรยากาศภายในห้องประชุมหรือห้องต่าง ๆ กันดีกว่า
ครับผม
นะครับ
ผมก็ประทับใจที่พัก ใน การเข้าเงียบครั้งนี้ครับผม และก็ บริเวณรอบๆก็จะมีภูเขาที่สวยงาม แล้วก็มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน และก็เลี้ยงวัวครับผม ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจในครั้งนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ทำให้มีโอกาสได้มาเข้าเงียบในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งก็ได้มาอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็หลายๆวันมานี้ก็มีโอกาสได้ได้อยู่กับตัวเองนะครับ ได้ ระพึงภาวนาได้ ไตร่ตรองเกี่ยวกับพระวาจา แล้วก็ได้ข้อคิดจาก ผู้นำฝ่ายจิตนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยได้ค้นพบความสงบนะฮะแล้วก็ได้เข้าใจอะไร หลายๆอย่างก็รู้สึกมีความสุขครับผม
สำหรับบ้านจิตภาวนานะครับที่ผมได้มีโอกาสมาเข้าเงียบในครั้งนี้ รู้สึกว่าสถานที่เนี่ย เหมาะสมแล้วก็ร่มรื่นมีทั้งต้นไม้ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยยังมีห้วยที่ บรรยากาศดีมาก รอบๆล้อมไปด้วยภูเขา รู้สึกว่า เหมาะกับการเข้าเงียบแล้วก็ทำให้จิตใจนั้นสงบเหมือนกับสถานที่เลยครับ
ครับบ้านจิตภาวนาครับก็บรรยากาศดีนะครับ ข้างหลัง เป็นภูเขาข้างล่างเป็นแอ่งน้ำใหญ่มากเลยนะครับ ผมมองว่าที่นี่แบบสงบเงียบนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ ทำจิตภาวนา เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนประจำปี หรือแม้กระทั่งการเข้าเงียบ หรือว่าการสัมมนานะครับ แล้วก็พื้นที่ ในการออกไปเดินรำพึงภาวนาในการออกไปดูธรรมชาติเนี่ย มีพื้นที่ที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ มีที่เนี่ยเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงปลา เลี้ยงกบนะครับ ถือว่าทุก ระบบนะครับที่อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มองว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงได้เลยนะครับ นอกจาก ที่จะมาเข้าเงียบแล้วมาสัมมนาแล้วเราก็สามารถที่จะมาชมกิจการต่างๆของ คณะ ซิสเตอร์ผู้รับใช้ได้ที่นี่เลยครับ เชิญชวนครับ สงบเงียบแล้วก็ อากาศดีครับ ธรรมชาติเยอะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เห็นตามภาพที่ได้ขึ้น
โอ้ ครับ
insert ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าบรรยากาศที่นี่ดีแค่ไหนนะครับบรรยากาศโดยรอบนี้รับรองได้เลยว่ามีความเหมาะสมกับการภาวนาและก็การเข้าเงียบอย่างมากเลยนะครับอากาศดีดีสีสันบ้านแต่ละบ้านก็มีความสดใสน่ารักนะครับผม
ครับ ใช่ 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 ใช่ครับเหมือนแบบสีลูกกวาดเลยอ่ะ
ก็เป็นความแบบ ใช่เนาะก็สร้างบรรยากาศได้อย่างดีนะครับที่จะอ่า
เออ
อยู่ในการภาวนานะครับ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเอ่อคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาใช้บริการที่นี่ครับ
อืม
บราเดอร์ไอซ์จะต้องติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ผ่านทางคณะผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนต์ครับ หรือไม่ก็จะเป็นแฟนเพจนะครับ บ้านจิตภาวนานะครับผมครับ
ครับ นะครับก็จะขึ้นให้อยู่ตรงเนี้ยแหละนะครับสามารถติดต่อได้
ครับที่อยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ดี ตรงนี้ดี ตรงไหนดีนะครับ
นะครับสักที่นะ
ที่หนึ่งนะครับ
สักทีหนึ่งสักที
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับทีนี้ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ทาง Facebook ก็ได้นะครับตรงนี้
เออ ครับผม
นะครับวันนี้เราก็มาท่องเที่ยวกันแบบสบายๆนะครับสไตล์คริสต์ออนทัวร์
ใช่
นะครับแล้วก็อยากทำ
ครับ
vlog แบบนี้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยนะครับบราเดอร์
ยินดี
ยินดีครับ
ไอซ์ และบราเดอร์ต้นนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับผม
อันนี้
ครับ
ติดตามคริสต์ออนทัวร์ได้นะครับทั้ง อี พี นี้ย้อนหลังกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับแล้วก็จะได้ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมไปพร้อมกันครับ ติดตามคริสต์ออนทัวร์ใน อี พี ถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เพิ่งกลับจากบ้านจิตภาวนาห้วยมหาดนะครับเป็นครั้งแรกที่ไปเข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจที่นี่นะครับแล้วก็ได้รับหลายสิ่งหลายอย่างประสบการณ์จากสถานที่ด้วยแล้วก็การไตร่ตรองชีวิตสำหรับกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์บาทหลวงต่อไปนะครับได้รับโอกาสจากคุณแม่เฉลียงเวชยันต์นะครับคณะซิสเตอร์พระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพเนี่ยที่มาเป็นผู้นำฝ่ายจิตให้ก็ได้เรียนรู้ไต่ตองถึงกระแสเรียกตัวเองเป็นพิเศษถึงประสบการณ์ต่างๆที่เพิ่งจะผ่านเข้ามาอย่างน้อยก็ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับได้เรียนรู้จากพระคัมภีร์หลายๆตอนที่ ทำให้เราได้ เอามาใช้กับชีวิตการไตร่ตรองครั้งนี้พระหรรษทานพิเศษที่ได้รับคุณแม่ก็ เน้นให้เราได้คิดถึงเรื่องนี้นะครับผมก็คิดว่าความสว่างที่ได้รับจากพระเจ้าเนี่ยผ่านการไต่ตองประสบการณ์นะครับทำให้ผมเข้าใจถึงพระประสงค์แล้วก็ความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตของผมมากยิ่งขึ้นแม้ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยที่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ผมอาจจะไม่เข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่พอเวลาผ่านมาเราได้ฝึกฝนการยอมรับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าผ่านทางผู้ใหญ่นะครับจากเดิมที่ไม่อยากจะรับไว้หรือว่า ไม่เข้าใจ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเรามากขึ้นเราเข้าใจมากขึ้นเรายอมรับแล้วก็เชื่อว่ามันจะมีสิ่งต่างๆที่ดีขึ้น พระวาจาที่สะกิดใจเป็นพิเศษมากๆก็คืออย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับท่าน เป็นพระวาจาที่สะกิดใจมาตลอดตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมหกครั้งหนึ่งละแล้วก็ครั้งนี้มาเจอพระวาจาตอนนี้อีกก็กระตุ้นให้ เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับมันเป็นพระวาจาที่มอบพลังกายแล้วก็ให้กำลังใจดีมากๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยพระเป็นเจ้าก็จะอยู่เคียงข้างเราและก็คอยปกป้องเราเสมอครับ สิ่งที่ตั้งใจหลังจากนี้ก็คือพยายามที่จะละวางความยึดมั่นถือมั่นความต้องการความคิดของตัวเองเนี่ยแต่ก็มอบตัวเองมอบทุกสิ่งทุกอย่างมอบหนทางในอนาคตของชีวิตของผมโดยเฉพาะกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์ต่อไปเนี่ยไว้ในแผนการของพระเป็นเจ้าผ่านทางผู้ใหญ่ ให้มีความเชื่อความไว้ใจว่าพระองค์จะทรงนำทางแล้วก็จะประคับประคองชีวิตของผมให้ผ่านไปด้วยดีในพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ได้รับจากโอกาสนี้ครับ